โอเคครับทุกคนในคลิปนี้เราจะไปดูรายละเอียดกันแบบเจาะลึกเกี่ยวกับ SmartPhone ตัวล่าสุดจาก Sony เขาก็คือ Sony Xperia 1 VI นั่นเอง เริ่มจากเรื่องราคา การวางจำหน่ายสเปคดีไซน์ ไปจนถึงหน้าจอ กล้อง ซอฟต์แวร์ ประสิทธิภาพแบต และประโยชน์ที่คุณจะได้รับ พอจบแล้วคุณจะเข้าใจ และได้ภาพรวมหลักๆของ flagship ตัวนี้ไปเต็มๆ ไม่ว่าจะอยากอัปเกรดโทรศัพท์เครื่องปัจจุบัน หรือแค่อยากรู้อยากเห็น และช่ำชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นเกี่ยวกับ Sony Xperia 1 VI อย่าลืมคอมเมนต์เมาส์มอยกันด้วยละใครมีคำถามหรือความคิดเห็นยังไง เรายินดีฟังทุกเสียงครับผม เช่นเคยครับเพื่อนๆ ผมขอเวลา 5 วินาที ให้ทุกคนไปกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์แล้วเรามาดูกันต่อครับ เปิดหัวข้อแรกมาก็เรื่องราคาและกำหนดการวางจำหน่ายของ Sony Xperia 1 VI กันเลยแล้วกัน คนในสหราชอาณาจักรจะต้องเสียเงินเพิ่มขึ้นเป็น 1,299 ปอนด์ ส่วนในออสเตรเลียก็ต้องควักเงินซื้อไปอยู่ที่ 1,899 ดอลลาร์ ถือว่าเป็นการลงทุนที่หนักพอสมควร แต่สิ่งที่ได้มาคือแรมจำนวนมากถึง 12 กิกะไบต์และหน่วยความจำ Storage 256 กิกะไบต์ส่วนบางประเทศก็จะมีรุ่นที่มี Storage 512 กิกะไบต์ด้วย แต่ด้วยความที่มี Micro SD ในตัวเครื่องก็อาจจะไม่ต้องไปสนใจถึงเรื่องความจุเพิ่มขึ้น และจ่ายเยอะขนาดนั้นก็ได้ ตัวเครื่องเปิดตัวไปแล้ว ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมปี 2024 และวางขายทั่วโลกในเดือนมิถุนายน 2024 ครับ ทีนี้ลองมาดูกันว่า Sony Xperia 1 VI มีของดีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ข้างในก็จะเป็นชิปประมวลผลตัวท็อปอย่าง Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 ประสานพลังกับแรมสุดโหด 12 GB เชื่อว่าจะทำให้เครื่องนี้เร็ว ใช้งานได้ลื่นไหลแน่นอน ตัวเครื่องรันบน Android 14 เป็นเวอร์ชั่นล่าสุด ในส่วนของกล้องหลังมาแบบ 3 ตัวประกอบด้วยเซ็นเซอร์หลัก 48 ล้านพิกเซล ที่มี OIS เลนส์ซูม 12 ล้านพิกเซล ช่วง 3.5 ถึง 7.1x และกล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล พร้อมกล้องหน้า 12 ล้านพิกเซลสำหรับสาวกเซลฟี่โดยเฉพาะเลยละที่สำคัญยังโดดเด่นด้วยลำโพงแบบสเตอริโอให้ฟังกันได้อย่างเต็มอิ่มสะใจอีกด้วยครับ ว่ากันด้านดีไซน์ต่อเลยดีกว่า Sony Xperia 1 VI มาพร้อมฝาหลังแก้วนูนฝังลายสลักเท่ๆ เลือกได้หลายสีทั้งแดงเงินดำแล้วก็เขียว คราวนี้ Sony เปลี่ยนไปใช้สัดส่วนหน้าจอธรรมดากว่าเดิมนิดหน่อยที่ 19.5 ต่อ 9 ไม่ได้ยาวอย่าง 21 ต่อ 9 เหมือนโมเดลก่อนๆ แต่วัสดุที่ใช้ยังคงเป็นเกรดพรีเมียมตามสไตล์ มีกระจก Gorilla Glass Victus หน้าหลัง ข้อเสียคือด้านหลังดูจะไม่ทนทานต่อรอยขูดขีดมากเท่าไหร่นัก ไม่ถึงวันก็เจอรอยเยอะแล้ว สังเกตได้จากส่วนที่เป็นรอยจะยิ่งเห็นชัดขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นแนะนำว่าหาเคสดีๆ มาปกป้องไว้จะ work กว่าครับ เรื่องจอต้องบอกว่า Sony เลือกแนวทางที่แตกต่างสำหรับ Xperia 1 VI คือแทนที่จะใช้จอความละเอียดสูงเหมือนรุ่นก่อน กลับเป็นจอ 1080p ที่ความหนาแน่นพิกเซลน้อยกว่าเดิมซะงั้น แต่เชื่อเถอะว่าจอก็ยังคงสวยได้อยู่ เพราะมีระบบป้องกันรอยหยักภาพแบบ Anti Aliasing ทำให้เราแทบสังเกตไม่เห็นความหยาบของพิกเซลเลย นอกจากจะเอาจอไปส่องแบบชิดๆจริงๆ สิ่งที่โดดเด่นคือความสว่างที่ปรับได้ดีหากใช้งานกลางแจ้ง โดยค่าสูงถึงเกือบ 720 nit ตอนออกจากกล่อง และปรับได้ราว 800 nit หลังอัปเดตซอฟต์แวร์ ใช้งานนอกบ้านแดดแรงก็ยังผ่านฉลุยครับ ยังไม่จบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ มาร่วมสนับสนุนพวกเราได้ที่ลิงก์ sphere.me ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ ชมกันต่อเลยครับ หน้าจอ Sony Xperia 1 VI ถูกออกแบบมาให้ใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีอัตรา refresh 120 Hz ก็จริง แต่ในโหมดปกติมันจะลดลงมาที่ 15 Hz เท่านั้นเวลาแสดงเนื้อหาแบบนิ่ง Sony บอกว่าทำได้ต่ำถึง 1 Hz แต่จากการลองพบว่ามันจะสลับไปมาระหว่าง 15 Hz และ 120 Hz ครับ หรือถ้าชอบอีกแบบก็ปรับให้สลับระหว่าง 60 Hz และ 15 Hz แทนได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเปลี่ยนไปใช้ refresh ต่ำ ภาพเคลื่อนไหวก็จะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะ เลยเป็นการตัดสินใจระหว่างแบตอึดหรืออยากได้ภาพไหลลื่น คุณลองชั่งใจดูว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน จุดเด่นของ Sony Xperia 1 VI ที่เหล่านักถ่ายรูปตัวยงไม่มีทางพลาดก็คือเรื่องกล้องนี่แหละครับ เรียกว่าแจ่มทั้ง 3 ตัวเลยทีเดียว ทั้งกล้องมุมมองปกติ กล้องซูม และกล้อง ultra wide ช่วงการขยายเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนหน้าจาก 3.5 เท่าถึง 5.2 เท่าเป็น 3.5 เท่าถึง 7.1 เท่า แล้วที่เจ๋งคือกล้องซูมยังมีแบบ telephoto macro ด้วย ซึ่งเป็นการจับภาพวัตถุในระยะประชิดสุดๆ เช่นสามารถซูมจนเห็นเม็ดพิกเซลได้เลย ทั้งจุดสีแดงฟ้าขาวที่ประกอบเป็นแสงจากจอ LCD อะไรประมาณนี้ นับเป็นความสามารถ macro ที่หาได้ยากมากในกล้องโทรศัพท์ทั่วไปเลยนะ มาดูภาพจากกล้องหลักกันบ้าง ต้องชมว่าสีที่ได้มาสวยงามเป็นธรรมชาติ พร้อมรายละเอียดที่ค่อนข้างดีตรงส่วนภาพชัดใกล้ๆ แม้ยังเห็นร่องรอยของกระบวนการเพิ่มความคมของภาพอยู่พอสมควร แต่โดยรวมดูไม่เยอะจนผิดฝาผิดตัว เป็นภาพที่นิ่งนวลสบายตาน่าพอใจ ส่วนกล้อง ultra wide อาจไม่ได้สุดยอดเท่ากล้องหลัก แต่ก็ให้คุณภาพใกล้เคียงกันนะ เรื่องสีลักษณะต่างๆ ค่อนข้างใกล้เคียง ไม่น่าแปลกใจสำหรับกล้องเรือธงราคาแรงในปัจจุบัน ยกเว้นบางสถานการณ์ที่แสงน้อย ซึ่งความไวแสงจะลดลงเห็นได้ชัดกว่า ถ้าถามว่ากลางคืนจะถ่ายรูปสวยไหม ก็ไม่ได้เจ๋งเท่าเรือธงหลายๆ รุ่นในตลาดหรอกครับ แต่ก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียว ดังนั้นอย่าคาดหวังสูงเกินไปก็พอ ถ้าถ่ายในที่มืดนะ ในส่วนของซอฟต์แวร์ Sony Xperia 1 VI ก็มากับ Android 14 พร้อมกับหน้าตาที่ดูดีไม่น่ารำคาญอะไร ตอนแรกที่เห็นเมนูแอปแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แถมตัวหนังสือหนาซะด้วย แต่สิ่งดีๆ คือ Sony ให้ปรับแต่งรูปลักษณ์ได้พอสมควรนะ ปรับขนาดไอคอน ขนาดฟอนต์ได้อย่างอิสระ และใครชอบสีมืดก็ยังมี Dark Mode ให้เลือกด้วยครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะประหยัดแบตไหม แต่ยังไงก็สวยเข้ม น่าใช้ดี ถึงแม้ว่าตัวซอฟต์แวร์จะไม่ได้เป็นไฮไลท์มากนักก็เถอะ เรื่องประสิทธิภาพนี่บอกเลยครับว่า Sony Xperia 1 VI จัดเต็มแน่นอน ด้วยขุมพลังหลักอย่าง Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 นี่โหดมาก เทียบชนะ A17 Pro ของ iPhone 15 Pro ในหลายด้านเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องกราฟิก เวลาใช้งานจริงๆ Xperia 1 VI จึงรู้สึกว่องไวสุดๆ เล่นเกมที่กินทรัพยากรเครื่องมากๆ อย่าง Fortnite ก็ยังลื่นไหล แต่ต้องยอมรับว่ามันก็ลดความเร็วลงไวหน่อยนะถ้าใช้งานหนักติดต่อกัน คือเหลือแค่ประมาณ 58% จากความแรงสูงสุด ซึ่งก็ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอรับได้ดีกว่า Snapdragon 8 ในยุคแรกครับ อย่างน้อยเจ้านี่ก็ไม่ถึงกับร้อนจัดเหมือนที่มีปัญหาในรุ่นก่อนๆ อีกอย่างที่เด่นมาก ๆ ของ Sony Xperia 1 VI คือลำโพง ถือว่าทำมาดีเยี่ยมครับ จะฟังเพลงไหนก็รู้สึกดังกระหึ่ม มีเนื้อเสียงชัดเจนในทุกย่านความถี่ โดยเฉพาะย่านกลาง ส่วนตัวผู้รีวิวที่เขาได้ฟังบ่อยๆ ก็รู้สึกประทับใจนะกับความสมบูรณ์ของเสียงที่ได้ยิน โทนเสียงทุ้มนุ่มลึก ไม่แตกพร่าเลย ลองไปเทียบกับมือถือระดับเดียวกันหลายๆ รุ่น นี่ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย ดังนั้นถ้าใครอยากได้โทรศัพท์ที่เสียงดีหน่อย รับรองว่า Xperia 1 VI จะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ พูดถึงเรื่องแบตเตอรี่บ้าง Sony Xperia 1 VI ใส่มาให้ถึง 5,000 มิลลิแอมป์ซึ่งถือว่าปกติทั่วไปสำหรับโทรศัพท์จอใหญ่ในยุคนี้ แต่ก็นับว่าเยอะกว่า flagship บางรุ่นที่บางเฉียบ แต่ข้อเสียก็มี อย่างแรกคือมันไม่แถมที่ชาร์จในกล่องนะครับ ต่างจากคู่แข่งหลาย ๆ ยี่ห้อ และที่ 2 คือความเร็วในการชาร์จค่อนข้างต่ำมากถ้าเทียบกับมาตรฐานปี 2024 อย่างสูงสุดก็แค่ 30 วัตต์ ซึ่งจากที่วัดดูจริง ๆ ก็ดูดไฟได้แค่ 27.5 วัตต์เอง นี่ถือว่าต่ำมากแม้แต่เทียบกับค่าย samsung ที่ค่อนข้างช้าในการชาร์จเร็ว ก็ยังให้มาตรฐาน 45 วัตต์เลยนะ สรุปว่าเจ้า Xperia 1 VI นี้ใช้เวลาเต็มถึง 86 นาทีกว่าจะชาร์จแบตเต็ม 100%เลยล่ะ สุดท้ายเรามาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่า ต้องบอกว่า Sony ตั้งค่าตัว Xperia 1 VI สูงมากคือ 1,299 ปอนด์นับเป็น SmartPhone ที่แพงที่สุดเครื่องหนึ่งในตลาดเลยก็ว่าได้ และเมื่อพิจารณาดูข้อด้อยเล็กน้อย แล้วก็ดูจะไม่เหมาะสมกับป้ายราคาขนาดนี้สักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปตอนกลางคืนที่ธรรมดา ความเร็วชาร์จที่ต่ำ และความละเอียดจอที่ไม่สูงมากทำให้ไม่ค่อยคุ้มเมื่อต้องจ่ายในราคาพรีเมียมขนาดนี้ ถึงแม้ว่า Xperia 1 VI จะมีฟีเจอร์หายากอย่างช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรและ Micro SD ที่เริ่มหาไม่ได้ในเรือธงยุคนี้แล้ว แต่ก็คงไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก เมื่อราคามันสูงเกินไป เอาละครับ ถึงเวลาสรุปกันแล้ว Sony Xperia 1 VI ถือเป็น SmartPhone ที่ดีทีเดียวนะ ด้วยดีไซน์สไตล์เรียบเท่ของ Sony กันน้ำกันฝุ่นเยี่ยม กล้อง 3 ตัวใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ จอสว่างชัดเจน ประสิทธิภาพเร็วแรง และลำโพงก็เสียงดีมาก แต่ก็ยังมีจุดอ่อนอยู่หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความเร็วชาร์จที่ค่อนข้างต่ำ การถ่ายภาพกลางคืนแบบธรรมดาธรรมดา และที่สำคัญคือราคาที่สูงเกินไปหน่อยสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้เน้นเรื่องช่องเสียบหูฟัง หรือหน่วยความจำ micro SD ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้ม แต่สำหรับคนที่มีงบและต้องการฟีเจอร์พิเศษเหล่านี้ Xperia 1 VI ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ